สไตล์จุกสวัสดีครับวันนี้พามาดูวงเวียน ใหม่ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหน้าโลตัสนั่นเองนะครับเส้นทางที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางจาก ถนนจากศรีสัตว์นะครับผ่านเข้ามาตัว เมืองอุตรดิตถ์นะครับจะผ่านบ้านทุ่งย่างผ่านบ้านแม่พ่องนะครับเข้าเมืองก็ผ่านโลตัสนะครับฝั่ง ขวามือนะฝั่งซ้ายนี่ก็สถานีไฟฟ้านะครับ ด้านหน้านู้นก็เป็นวงเวียนนะครับที่ อาจจะไม่ใช่วงกลมนะฮะ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางใหม่นะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ มาจาก ลับแลนะครับที่จะ ตรงไปนู่นนะครับก็เป็น วังกะพีนะครับไป ซ้ายก็เข้าตัวเมืองนะครับ เมื่อเข้าวงเวียนแล้วไปขวาก็ผ่านโลตัสนะครับออกไปถนนศรีสัตว์หรือว่าจะไป เส้นถนนสายเอเชียด้านซ้ายมือนะครับ เก็บภาพมาฝากกันนะครับยามค่ำคืนนะครับภาพอาจจะไม่ชัดกันบ้างเนาะนะฮะ อาจจะ ไม่นิ่งกันบ้างนะภาพมือถือเนาะถ่ายอันนี้ก็ตรง ด้านข้างโลตัสนะครับซ้ายมือนี่ก็เป็นโลตัสนะครับเส้นทางจากวังกะพีนะครับ วังกะพีนี่ก็ไปสามารถไปพิษณุโลกได้เนาะนะครับ อ่าเป็น ตรงไปนั่นก็เลี้ยวซ้ายไป ศรีสัตว์นะครับ ตรงไปนู่นก็เป็นทางไปลับแลนะครับเลี้ยวขวาไปก็เข้าเมืองอุตรดิตถ์นะครับหรือว่าออกเส้นทางถนนสายเอเชีย เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางขาออกนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเห็นป้ายโลตัสสีขาวๆนู่นนะครับมันมองไม่ชัดเนาะ นะครับ นี่นะครับเส้นทางนี้มอเตอร์ไซค์วิ่งไปนี่นะครับเป็นเส้นทางขาออกจากวงเวียนนะไปถนนสายเอเชียนะครับ หรือจะเข้าตัวเมืองหรือจะไปวังกะพิแล้วแต่เส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่านี่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับจากเส้นทางสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ นะก็เข้าวงเวียนตรงไปนู่นก็ไปศรีสัตว์นะครับเลี้ยว ซ้ายก็ไปพิษณุโลกเลี้ยวขวาก็ไปลับแลนะครับหรือจะเข้าเมืองก็แล้วแต่นะครับเป็นเส้นทาง อีกเส้นทางหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น วงเวียนนะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่ามีหลายแยกเหลือเกินนะครับ วงเวียนแต่อาจจะไม่วงกลมนะฮะอ่าก็อาจจะเป็นวงลีลีก็ขับขี่กันด้วยความปลอดภัยก็แล้วกันนะครับ